สวัสดีครับ มาเจอกับ Gunners News อัปเดตข่าวสารของสโมสรอาร์เซนอลกันนะครับในวันอังคารที่ 8 กรกฎาคมครับมาเล่าเรื่อง <laughs> ตลาดเสริมทัพนะเกาะติดกันเรื่อยๆนะจนกว่ากองหน้าเราจะชูเสื้อได้แหละนะฮะ ก็มีรายงานเกี่ยวกับวิกตอร์เยเคเรสนะครับล่าสุดอันเดรียแบต้ามาลุยเองครับลุยไปถึงโปรตุเกสเลยแล้วก็ความคืบหน้าโอ้โหดูแล้วเป็นไปในทิศทางที่ว่าดีลนี้จะไม่พลาดนะครับ ส่วนเบนจามินเชสโก้เราแวะสักนิดหนึ่งอนาคตของเขาเป็นยังไงเมื่อช่วงหัวค่ำมีข่าวว่าน่าจะอยู่ไลป์ซิกต่อแต่ว่าเช้ามืด <laughs> ใช้คำนี้แล้วกันนะฮะมีข่าวว่าอาจจะมีอัลฮีลาลเข้ามา ทีมในซาอุดิอาระเบียนี่พร้อมจ่ายอยู่แล้วนะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันนะครับแล้วก็คริสเตียนนอร์การ์ดหลายคนถามว่าโอ้หายไปเลยไหนบอกว่า week ก่อนเนี่ยจบหมดแล้วใช่ไหมครับก็คาดว่าเตรียมจะเปิดตัวในสัปดาห์นี้นะมีรายงานที่ค่อนข้างชัดเจนเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันนะครับรวมไปถึงเรื่องตัวรุกอย่างเอเบรชีเอเซ่แล้วก็ โนนี่มาดูเอเก้อัปเดตล่าสุดเป็นแบบไหนนะครับมาพูดคุยไปด้วยกันสำหรับข่าวเช้าในวันนี้นะครับก่อนจะไปติดตามกันเหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามทั้ง2ช่องทาง Got Gooner พื้นที่คนรักอาร์เซนอลด้วยนะครับเกาะติดไปด้วยกันแบบนี้จนกว่าจะชูเสื้อในแต่ละดีลกันนะครับ เริ่มต้นที่ ลูกพี่คนนี้หน่อยนะฮะอันเดรียแบต้าผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของเรานะครับก็ ล่าสุดเป็นรายงานจาก BBC โดยคุณแซมมี่ม็อกเบลนะแต่ว่าเขา แจ้งในการรายงานว่าจริงๆเป็น CNN โปรตุเกสรายงานเรื่องนี้ก่อน CNN โปรตุเกสนี่ หลังๆนี่มี ความคืบหน้าที่ชัดเจนหลายเรื่องนะครับก็เป็นรายงานของ BBC ที่เขาระบุครับว่าตอนนี้อันเดรียแบต้านะครับ ได้เดินทางไปที่โปรตุเกสแล้วนะเพื่อจะคุยแบบ face to face ตาต่อตาฟันต่อฟัน <laughs> กับบอร์ดบริหารของ Sporting Lisbon นะครับเพราะว่า เร่งการปิดดีลนี้อยู่นะครับกับการคว้าตัววิกตอร์เยเคเรสมาร่วมทีม ตามรายงานระบุว่าตอนนี้อาร์เซนอลกำลัง ใส่เกียร์ 5ครับเดินหน้าเพื่อจะจัดการดีลนี้เพราะว่าเลือกแล้วว่ากองหน้าตัวเป้าที่เหมาะสมทั้งเรื่องราคาค่าเหนื่อยและคุณภาพฝีเท้าคือวิกตอร์เยเคเรสใช่ไหมครับซึ่งตามรายงานจาก BBC เนี่ยระบุว่า อันเดรียแบต้าเนี่ยเดินทางไปโปรตุเกสนะครับไปลิสบอนเนี่ยตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะ เพื่อที่จะ คุยดีลนี้ด้วยตัวเองเลย เขาบอกว่าการที่เดินทางไปแบบนี้ มันเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความมุ่งมั่นของอาร์เซนอลที่จะปิดดีลของเยเคเรสให้ได้คือเดินทางไปถึงที่เลยไม่ส่งอีเมลไม่พูดคุยผ่านโทรศัพท์แต่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันกับอันเดรียแบต้า เดินทางไปสุดสัปดาห์แล้วก็ยังไม่มี รายงานที่แน่ชัดด้วยว่าเจ้าตัวกลับมายังกรุงลอนดอนหรือยังนะครับแต่ไปแน่ๆแล้วตั้งแต่เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละนะครับดีลนี้มูลค่ารวมก็ BBC บอกราวๆ70 ล้านปอนด์ก็คือ69 ล้านปอนด์นั่นแหละหรือว่ามูลค่ารวม80 ล้านยูโร ซึ่ง BBC ก็ระบุว่าเงื่อนไขส่วนตัวไม่มีปัญหาคือทุกสื่อรายงานเหมือนกันหมดแล้วว่าสัญญา5ปีนะครับตกลงเรียบร้อย ค่าเหนื่อยเนี่ยสื่อฝั่งโปรตุเกสบอกว่า 130,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะมีแค่เดอะมิเรอร์ที่บอกว่า 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ทีเนี้ย อาร์เซนอลก็อยากจะปิดดีลนี้ให้เร็วแล้วก็เชื่อมั่นว่าจะทำได้เพราะว่าตัวเลขมันเหลือนิดเดียวครับในตัวเลข80ล้านยูโรเนี่ย ห่างกันแค่5ล้านยูโรคืออาร์เซนอลให้เงินก้อนแรก65ล้านยูโรบวก add-on หรือโบนัสเพิ่มเติมในอนาคตเนี่ย15ล้านยูโร แต่ว่า ฝั่งของ ลิสบอนเนี่ยเขาต้องการ70ล้านยูโรเป็นก้อนแรกนะครับก็เชื่อว่า ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับดีลนี้นะครับเพราะว่าเหลือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วก็ตามรายงานก็ยังเชื่อได้ว่าการที่แบต้าเดินทางไปเนี่ย ไม่เสียเปล่าครับ <laughs> ต้องเอาลายเซ็นกลับมาด้วยเพราะว่าตามรายงานของ CNN โปรตุเกสอะไรครับก็บอกว่าเยเคเรสเนี่ย เก็บข้าวเก็บของรอแล้วครับพร้อมที่จะบินมายังกรุงลอนดอนเพื่อจะ เซ็นสัญญาแล้วก็แหมจัดการขั้นตอนสุดท้ายในการย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลต่อไปนะครับหลังจากโอ้โห ทำทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับแจ้งว่าขอย้ายไม่รายงานตัวฝึกซ้อมในช่วง pre-season ปฏิเสธแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธอัลฮีลาอัลกาซียาในซาอุดิอาระเบียที่เชื่อว่าให้ค่าเหนื่อยระดับ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ลด ยอมสละเงิน2ล้านยูโรซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในค่าเหนื่อยจากสัญญา5ปีกับเราด้วยโอ้โห เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับอย่าง ESPN ก็ระบุว่าอาร์เซนอลใกล้บรรลุข้อตกลงแล้วน่าจะปิดดีลได้นะครับเพราะว่าพอแบต้าเดินไปเนี่ยไปคุยกับเฟรดิโกวารันดาประธานสโมสรเนี่ยรวมถึงแบร์นาโด ปาเมโรผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่เนี่ยก็น่าจะตกลงกันได้ แต่ว่าตัวเลขของ ESPN เนี่ยแปลกกว่าเพื่อนเลยเขาบอกว่า65ล้านยูโรน่าจะเอาอยู่ ตอนนี้เหลือโครงสร้างการจ่ายเงินเหมือน ESPN มองว่า65ล้านยูโรก้อนแรกบวกกับ add-on อีก15ล้านยูโรเนี่ยน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้นะครับเหลือโครงสร้างจ่ายเงินเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแล้วก็ ESPN ก็รายงานตรงกับ CNN โปรตุเกสแล้วก็ BBC ว่า แบต้าเดินทางไปเพื่อปิดดีลนี้และเชื่อว่าทุกอย่างจะไม่มีปัญหานะครับส่วนสื่อฝั่งโปรตุเกสเขาบอกว่าเยเคเรสเนี่ยเขาย้ายดีลนี้เรียบร้อยก่อนวันที่11กรกฎาคมซึ่งจริงๆแล้วเป็นกำหนดการที่เขาจะต้องกลับไปรายงานตัวฝึกซ้อม กับ Sporting Lisbon นะครับผมว่า น่าจะจบเร็วนะ ผมว่าอย่างช้าในสัปดาห์นี้น่าจะได้เรื่องแล้วล่ะนะครับสำหรับเดียงเยอเคเรสเพราะว่าช่องว่างตัวเลขมันน้อยมากๆแล้วนะครับเจ้าตัวชัดเจนแล้วก็แบต้าฝั่งอาร์เซนอลก็ผลักดันดีลนี้อย่างเต็มที่เลยณเวลานี้เป็นดีลหลักในการเดินหน้าเจรจาเลยแม้ว่า อย่างดีลอื่นอย่างโนนี่มาดูเอเก้ก็ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวแล้วแต่เรายังไม่ได้คุยกันแบบว่า club to club สโมสรคุยกันเนี่ยยังไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่าดีลนี้ของเยอเคเรสลุยเต็มที่เพื่อจะคว้าตัวดาวยิงทีมชาติสวีเดนมาร่วมทีมให้ได้นะครับก็จะค่าตัวแพงที่สุดอันดับ 3 ในประวัติศาสตร์สโมสรไปรองแค่นิโคลัสเปเป้ในราคา72ล้านปอนด์และก็เดแคนไรส์นะครับในราคา105ล้านปอนด์กับการดึงกองหน้าที่ยิงไป54ประตูรวมทุกรายการนะครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมามาร่วมทีมส่วนเชสโก้เป็นยังไงล่ะหลังจากที่ คือรายงานอย่างนี้ก็สอดคล้องกันหมดครับล่าสุดมีรายงานจากสื่อในสโลวีเนียเลยก็คือสื่อบ้านเกิดของเขาอะนะครับ อย่างโนโกมาเนียก็ระบุว่าตอนนี้ค่อนข้างจะเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วว่าเบนจามินเชสโกจะมีโอกาสอยู่กับแอร์เบไลซิกต่อไปในฤดูกาลหน้า เหตุผลก็มาจากการที่ไลซิกเนี่ยมีจุดยืนชัดเจนเลยคือไม่ลดราคาลงจาก90ล้านยูโรหรือ77ล้านปอนด์ แต่โนโกมาเนียเนี่ยระบุเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วไลซิกเนี่ยขอ add-on หรือโบนัสเพิ่มเติมด้วยซึ่งอาจจะทำให้ค่าตัวใกล้ๆกับระดับ100ล้านยูโรเลย และข้อเสนอต่ำกว่านั้นพวกเขาไม่มีความสนใจจะปล่อยตัวครับ ก็เลยทำให้เชสโก้เตรียมจะกลับไปเข้าแคมป์เก็บตัว pre-season กับไลซิกมาในสัปดาห์หน้าแล้วก็เชื่อว่าเจ้าตัวจะเป็นนักเตะคนสำคัญของโอเล่แวร์เนอร์เทรนเนอร์คนใหม่ในฤดูกาลใหม่ด้วยส่วนดาวยิงวัย 22 ปีก็มีเป้าหมายคือยกระดับผลงานให้ดีขึ้นกว่าเดิมในฤดูกาลใหม่นะครับก็สื่อฝั่งโซวีเนียเป็นสื่อฝั่งของ บ้านเกิดของเชสโก้เนี่ยเขาบอกว่าอาร์เซนอลก็เลือกตัวเลือกที่ราคาดีกว่าค่าเหนื่อยเขาเชื่อว่าถูกกว่าด้วยเพราะว่าเชสโก้เนี่ยตามรายงานของบิลนะครับ ตั้งแต่เข้าสู่ปี 2025 เนี่ยค่าเหนื่อยเขาจะอยู่ที่ระดับ 10 ล้านยูโรก็อยู่ที่ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยก็จะมากกว่าเยเคเรสที่จะรับกับเราด้วยนะครับสถานการณ์เป็นแบบนี้เพียงแต่ว่าอย่างที่เราคุยกันไปหลายช่วงค่ำว่าจุดเปลี่ยนที่ทำให้เชสโก้อาจจะเฮ้ยมีโอกาสได้ย้ายก็คือต้องมีคนพร้อมจ่ายครับ90 ล้านยูโรบวก add-on ซึ่ง Hand of Arsenal นะครับ Account Tweet ที่ต้องชมเขาอีกรอบนะเขาแจ้งเกิดเต็มตัวเลย ในตลาดซัมเมอร์นี่คือหล่อจัดๆ <laughs> นะครับผมแม่นหลายเรื่องนะครับเขาบอกอัลฮิลาล หวนกลับมาเจรจากับเบนจามินเชสโกอีกรอบหลังเห็นจังหวะที่อาร์เซนอลเนี่ยไปโฟกัสดีลเยเคเรสเพื่อจะปิดดีลแล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ย เชสโกเคยปฏิเสธอัลฮิลาลนะคืออัลฮิลาลเนี่ยเคยติดต่อไปช่วงตลาดเปิดช่วงแรกกับสโมสรโลกอ่ะ 1-10 มิถุนายนน่ะแต่ว่าปฏิเสธแต่ตอนนี้อัลฮิลาลกลับมาใหม่อัลฮิลาลที่มีพวกรูเบนเนเวส เซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิช คาริดูคูลิบาลีแล้วก็มีซิเวเนซากิคุมทีมเนี่ยนะครับเขาบอกยังไม่ถอดใจและพร้อมทุ่มข้อเสนออีกครั้งเพื่อดึงตัวไปร่วมทีม เขาบอกตอนแรกเนี่ยเชสโก้ต้องการแข่งในยุโรปต่อไปนะแต่สถานการณ์ล่าสุดเนี่ยต้องดูว่าจะเปลี่ยนใจหรือเปล่า จะอยู่ไลซิกต่อหรือจะไปอาร์ฮีลาวเพราะค่าเหนื่อยคุณได้เพิ่มแน่ผมว่า 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์อาร์ฮีลาวจ่ายสบายค่าตัวระดับนี้ผมว่าอาร์ฮีลาวไม่มีปัญหาครับ90 ล้านยูโร77 ล้านปอนด์เนี่ยได้ดั่งใจแบบที่ไลซิกต้องการด้วยบวก add-on ก็น่าจะคุยกันได้ <laughs> แต่ต้องดูว่าเชสโก้จะเอาไหมกับข้อเสนอนี้นะครับถ้าไม่เอาก็เชื่อว่าเขาจะอยู่กับแอร์เบไลซิกต่อไปนะครับแต่ถ้าเอาก็สมใจอยากไลซิกเขา <laughs> กับเรื่องตัวเลขค่าตัวนะครับแต่ก็น่าเสียดายนะถ้าย้ายไปจริงอายุยังน้อยเนี่ยอยากเห็นเขาเล่นในยุโรปในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีมากกว่าแล้วเดี๋ยวดู1 หรือ 2 ปีต่อจากนี้เขาจะได้ขยับไปอยู่ทีมใหญ่ทีมไหนนะครับเพราะว่าเป็นกองหน้าที่มีศักยภาพในการก้าวไปอยู่ในระดับท็อปอยู่แล้วว่าตามตรงนะครับ ใครมาดูเรื่องคนนี้หน่อยนะครับแหม ก่อนนั้นที่เป็นน้าจอนี่เรียกว่าน้านอแล้วกันนะฮะ <laughs> คริสเตียนนอร์การ์ดเห็นข่าวเงียบไปสักพักหนึ่งนะครับ BBC ก็รายงานว่าโอ้ค่าตัวไม่มีปัญหาแล้วเชื่อว่าเป็นเงินก้อนแรกเนี่ย10 ล้านปอนด์บวกกับโบนัสเพิ่มเติมอีก5 ล้านปอนด์นะครับแล้วก็คริสเตียนนอร์การ์ดเนี่ยเตรียมจะจัดการเรื่องขั้นตอนอย่างเป็นทางการทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับการย้ายอยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะเชื่อว่าจะเกิดขึ้นภายในสัปดาห์นี้ก็คือดำเนินการในเอกสารขั้นตอนทางกฎหมายเซ็นสัญญาตรวจร่างกายให้เรียบร้อยเนี่ย ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าใครอยากเห็นว่าตรวจร่างกายเป็นยังไงบ้างเนี่ยไปดูคลิปเบื้องหลังนะที่ซูเวนดี้มานะก็เช็คหลายอย่างเหมือนกันนะครับเห็นภาพกว้างๆได้ซึ่งนอร์การ์ดก็เชื่อว่าจะเซ็นสัญญากับเรา3 ปี รายงานจาก BBC ก็สอดคล้องกับรายงานของ London Evening Standard โดยคุณไซมอนคอลลิงส์ผู้สื่อข่าวสายอาร์เซนอลนะครับบอกว่าสัปดาห์นี้เลย ดีลนี้จะจบ ก็เชื่อว่าจะมีการเปิดตัวนะครับเชื่อว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าเพราะว่าดีลนี้อยู่ใน ขั้นตอนสุดท้ายแล้วตกลงกันได้เรียบร้อยทุกอย่างแล้วแล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็ชัดเจนว่าคริสเตียนนอร์การ์ดจะได้เดินทางมาทัวร์เอเชียด้วยนะครับเราจะบิน19 กรกฎาคมนี้ส่วนในสัปดาห์นี้ก็จะเรียกเก็บตัว pre-season แล้วนะครับไล่เรื่องทัวร์ pre-season หน่อยนะในเอเชียเนี่ยเจอมิลานนิวคาสเซิลสเปอร์ แล้วก็กลับมาเล่นที่เอมิเรตสเตเดียมในเอมิเรตคัพเนี่ยเจอบียาร์เรอัลกับแอตเลติกบิลเบานะได้เจอนิโก้วิลเลียมส์นะครับนอร์การ์ดก็จะเป็นอีกหนึ่งดีลที่จะเป็นทางการต่อจากเกปาอาริซาบาลากาแล้วก็มาตินซูบิเมนดี้นะครับก็เข้ามาช่วยงานซูบิเมนดี้นั่นแหละในตำแหน่งกองกลางตัวรับหรือตัวคุมจังหวะของสโมสรเรานั่นเองนะครับหายห่วงไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าค่าตัวระยะหลังเชื่อว่า10บวกกับ5ล้านปอนด์ในการเข้าเป็น backup นะครับของ มาตินซูบิเมนดี้นะครับผมกำลังนั่งนึกอยู่เมื่อกี้ว่า นอร์การ์ดเข้ามาเขาจะใส่เบอร์อะไรดีนะถ้าอยู่กับเราเนี่ยนะครับใครคิดว่าเบอร์ไหนเหมาะกับนอร์การ์ดช่วยบอกหน่อยนะครับ กับการย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลในวัย 31 ปีอยู่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเขาใส่เบอร์ 6 เบอร์ 6 ของเราไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า เบอร์ 6 นี้มีกราเบียลมาร์กอเยสใส่อยู่นะลองคอมเมนต์มาหน่อยคิดว่าเบอร์ไหนเหมาะคริสเตียนนอร์การ์ดนะเอาเบอร์เดี่ยวเนี่ยเบอร์ 3 เบอร์ 5 เนี่ยว่างอยู่นะครับ เบอร์คู่ก็มี 14 เบอร์ 10 <laughs> คงไม่ใส่หรอก 18ผมว่า 18 เป็นไปได้นะลองคอมเมนต์มาหน่อยละกันนะครับอันนั้นคือเรื่องของนอร์การ์ดมาดูเอเบเรชีเอเซ่กันหน่อยครับ นี่เป็นตัวรุกที่ผมว่าแฟนปืนหลายคนอยากได้นะเล่นกลางรุกได้เล่นริมเส้นฝั่งซ้ายได้ค่าตัวเนี่ยก็ชัดเจนแล้วว่าอยู่ที่60ล้านปอนด์บวกกับ add-on อีก8ล้านปอนด์นะครับทีนี้มันก็เลยมีรายงานจาก2สื่ออย่าง ESPN ก็บอกว่าณตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลกำลังเจรจากับเอเซ่รวมถึงพาเลสอยู่แล้วก็ ทั้ง3ฝ่ายคือทั้งอาร์เซนอลพาเลสเอเซ่ก็มีการพูดคุยไปในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็เอเซ่แจ้งความจำนงชัดเจนเลยว่าอยากย้ายอยู่กับอาร์เซนอลนะ แต่ว่าอาร์เซนอลกำลังดูอยู่ว่างบประมาณมันไหวไหมหรือจำเป็นต้องขายนักเตะก่อน ซึ่งก็แน่นอนตัวรุกมีหลายคนริสเนลสันเลโนทอสซา อะไรพวกนี้ที่อยู่ในข่ายนะครับเพราะอย่างกราเบียลมาเตลี่เนี่ยตอนนี้ก็ ฟาบริซิโอโรมาโนสยบข่าวเรื่องของอัลนาเซอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องดูว่าบาเยิร์นจะขยับมาหรือเปล่าแล้วก็จะมีพวกโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกฟาบิโอวิเอร่าเนี่ยพวกอยู่ในข่ายที่จะทำให้ ผันแปรมาเป็นเงินเพื่อจะมีงบประมาณในการดึงนักเตะ ระดับเอเบเรชีเอเซ่ที่ก็ค่าตัวประมาณ68ล้านปอนด์นะครับส่วน The Independent โดยคุณมิเกลเดลานี่นะครับ เขาก็เป็นหัวหน้าผู้สื่อข่าวของ The Independent นะเขาบอกว่าอาร์เซนอลกำลังคุยเรื่อง โครงสร้างการจ่ายเงินอยู่ก็ตามรายงานก่อนนี้ก็คือบอกว่า จะแบ่งจ่าย3รอบได้กับเงินก้อน60ล้านปอนด์นะครับ20ล้านปอนด์3ทีจ่ายแบบนี้20 20 20ซึ่งอาร์เซนอลกำลังคุยอยู่ว่ามันเป็นแบบไหน โอกาสจ่ายผมว่ารู้แล้วแหละว่าแบ่งจ่าย3รอบแต่กรอบเวลามันเป็นยังไงนะเหมือนอย่างที่ตอนที่เราเซ็นเดแคลนไรซ์105ล้านปอนด์เนี่ยผ่อนจ่ายใน2ปี นะครับ3งวดแบบนี้เป็นต้นซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันด้วยการที่มีการแบ่งจ่ายเนี่ย มุมของ The Independent เนี่ยมองต่างจาก ESPN ตรงที่เขามองว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องขายเลย เพราะว่ามันแบ่งจ่าย ไม่ต้องจ่ายก้อนเดียวปั้งปั้งปั้งอันนี้แยกกับการที่เซ็นสัญญาแล้วใส่ในบัญชีรอบปีนะแต่ว่าหมายถึงการที่ควักเงินจากบัญชีจ่ายเลยเนี่ยคุณไม่ต้องจ่ายรอบเดียว60ล้านปอนด์นี่คุณอาจจะจ่าย20ล้านปอนด์ซัมเมอร์นี้อีก20ล้านปอนด์ซัมเมอร์หน้า อีก20ล้านปอนด์ในปีต่อไปก็เป็นได้ถูกไหมครับหรืออย่างเร็วก็20ล้านปอนด์ซัมเมอร์นี้มกราคมอีก20ล้านปอนด์ซัมเมอร์อีก20ล้านปอนด์ขึ้นอยู่กับตกลงเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ว่าจะใช้เงินก้อนใหญ่เปรี้ยงเดียวเลยในเดือนกรกฎาคมนี้ เขาก็เลยมองว่ามันมีโอกาสที่อาร์เซนอลจะทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้นะมองต่างกันนะสองสื่อแต่ก็เป็นสื่อที่อาจจะไม่ใช่ระดับความน่าเชื่อถือสูงสุดทั้งคู่เอามาเล่าให้ฟังแต่ว่าที่รายงานเหมือนกันคือ The Independent ก็บอกว่าเจ้าตัวอยากมาอยู่กับอาร์เซนอลนะ นะครับถ้าเกิดได้ย้ายออกจากคริสตัลพาเลสแต่ก่อนหน้านี้จริงๆมี ลิเวอร์พูลที่ให้ความสนใจด้วยเช่นเดียวกันแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยทั้งกับตัวนักเตะแล้วก็กับคริสตัลพาเลสนะครับเพราะว่า อย่างอาร์เซนอลเนี่ยคุยกับ ตัวแทนของเอเบรชีเอเซ่ไปแล้วแจ้งความจำนงแล้วก็รู้เงื่อนไขต่างๆในการเจรจาทั้งหมดนะครับซึ่งตัวรุกเนี่ยถ้าคุณเอาปีกราคาสูงอ่ะ โรดิโก้แอนโทนีกอร์ดอนหรือเอเซ่ที่เล่นทั้งปีกหรือว่ากลางรุกเนี่ยเดวิดออนสตีนเขาวิเคราะห์ในรายการพอดแคสต์เหมือนกันว่า มันอาจจะต้องมีการปล่อยผู้เล่นบางรายออกไป นะครับ ซึ่งมันก็มีข่าวเชื่อมโยงหลายๆคนนะก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับทรอสซามาเตลี่เนลสันวีเอร่าเนี่ยต้องผันแปรเอานะครับแต่ว่ามาเตลี่ตอนนี้ กับอาร์นาเซอร์ที่บอกไปถอยออกไป step หนึ่งแล้วนั่นเองนะครับก็ต้องเล่นแร่แปรธาตุกันอยู่นะครับส่วนโนนี่มาดูเอเก้ BBC เขาก็บอกว่าณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย เงื่อนไขส่วนตัวเนี่ยตกลงกันได้แล้วแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้อาร์เซนอลตัดสินใจอยู่ว่าจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับ เชลซีหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้ก็เซ็นสัญญา5ปีเหมือนกันนะมาดูเอเก้นี้ยอมรับค่าเหนื่อยเท่าเดิมด้วยนะครับแต่ว่าตัวเลขราคาเนี่ยเชื่อว่ามันต่างกันอยู่หลักๆประมาณ10ล้านปอนด์เชลซีอยากได้50เรามองต่ำกว่า40 <laughs> แล้วก็เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับราคาเท่านั้นเพียงแต่ว่า อาร์เซนอลยังอยากจะเจรจากับดีลนี้อยู่เพื่อจะมาเป็นตัวสำรองของ บูคาโยซาก้าอย่างเดวิดออนสตีนก็บอกว่า ดีลมาดูเอเก้มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าอาร์เซนอลตามหาตัวสำรองของซาก้ามานานแล้ว แล้วมาดูเอเก้ก็สามารถสลับไปเล่นปีกซ้ายได้ด้วย เงื่อนไขส่วนตัวไม่มีปัญหาเหลือการคุยกันระหว่าง2สโมสรแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการยื่นข้อเสนอกันแบบเป็นทางการผมว่าเป็น จับตาดูเรื่องราคาอยู่นั่นแหละนะครับผมมองว่า 30 35 ถ้าได้ราคานี้ก็ยังพอคุยกันได้นะครับแต่ว่าถ้าสูงกว่านั้นเนี่ยมันก็ต้องพิจารณากันอีกทีซึ่งผมว่าระดับ50ล้านปอนด์เราคงไม่จ่ายนะครับก็เป็นเกมในการดึงเรื่องราคาแต่เจ้าตัวเนี่ยอยากมานะก็ถือว่าผลักดันดีลในระดับหนึ่งเหมือนกันเพราะว่า เขาตกลงเงื่อนไขส่วนตัวแล้วแล้วก็ค่าเหนื่อยเขาไม่ขอเพิ่มเลย จากที่อยู่กับเชลซีซึ่งคาดว่าประมาณ 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แล้วก็ชอบในโปรเจกต์ของเรานะครับนั่นคือมุมของมาดูเอเก้แล้วกันนะครับ ดังนั้นโอ้โหตอนนี้เอาไปเอามากระแสก็ นอกจากกองหน้าจะมีตัวรุก2คนนะมาดูเอเก้เอเซ่เป็นชื่อที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องเพราะว่าโรดิโก้ตอนนี้ก็ยังไม่ชัดสักที <laughs> ว่าเขาจะเอายังไงส่วนแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยผมยังมองว่าเป็นดีลที่ยากอยู่นะครับวันนี้ชิวๆกระชับกระชับนะครับอัปเดตเรื่องเยเคเรสว่าสถานการณ์เป็นถึงไหนแล้วนะครับเรื่องเชสโก้นอร์กาดเอเซ่แล้วก็มีมาโดยเก้นิดหน่อยช่วงท้ายว่าเรากำลังพิจารณาเรื่องยื่นข้อเสนออยู่หรือเรื่องราคานั่นเอง เช่นเดียวเอเซ่นะกำลังมองความเป็นไปได้อยู่ว่าจำเป็นจะต้องขายนักเตะไหมถึงจะเริ่มขยับข้อเสนอแรกได้หรือดูแล้วเฮ้ยไม่จำเป็นเดินหน้าลุยได้เลยอยู่กับสถานการณ์นะตอนนี้เพราะต้องอย่าลืมว่า ตอนนี้เราใช้เงินกับหลายดีลเหมือนกันนะกองหน้านี่ก็ใกล้เคียงละซูเมนดี้เกปานอากาศถูกไหม พวกนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่าขาออกเนี่ยยังไม่มีชัดๆแบบได้ตังค์เข้ากระเป๋าเลยฝั่งขาออกนี่ก็ต้องขยับทำงานเหมือนกัน <laughs> ลืมไม่ได้นะครับแม้ว่าอาจจะไม่หวือหวาเท่า ขาเข้าก็ตามนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเอามาฝากกันวันนี้ชิวๆไม่ถึง20นาทีก็ใครอยากสนับสนุน Got Gooner พื้นที่คนรักอาร์เซนอลง่ายๆนะครับจะไลค์จะแชร์ ได้หมดเลยนะครับทั้ง2อย่างได้ยิ่งดีแล้วก็ใครยังไม่กดติดตามทางเพจก็ฝากด้วยใครยังไม่กด sub ก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามกันเสมอมาแล้วก็เดี๋ยวเกาะติดกันไปเรื่อยๆแบบนี้สำหรับตลาดซื้อขายแล้วกันนะครับอาร์เซนอลจงเจริญสวัสดีครับ